มาชมงัวงามจ้าพี่น้อง ป๊าดจักโตแล้วนี่ จักโตแล้วนายฮ้อย
งัว22ตัว
22โต ออกแม่แพร่ลูกมาเบิดบ่
ครับ
ที่แรกเอามาจักโต
แรกออกมาสี่ห้าตัวเนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเรื่อยๆจนได้20กว่าโตเลี้ยงมาจักปีละ
ครับ ก็3-4 ปีเนี่ยครับ
ได้ขายหรอไป
ยังบ่ทันได้ขายอยู่ครับ
โอ้เอาไว้มันแพร่พันธุ์หลายๆบ่เถอะ
ครับ
อันบัดนี้เวลาสมเด้
สมครั้งแรกก็สมโต
โตเจ้าของมีบ่
มีอยู่ตัวหนึ่งครับ
ใช่ล่ะ พูนอยู่แก่พุ่นบ่
ครับ
โอ้สำบายเนาะบ่ต้องเสียเงินค่าสม
แต่ซุ่มนี่ก็หลอดมาเลย
ละ
นี่ไหม
นี่บ่
ครับ
<laughs>
KF68 ตัวนี้
KF68 สีงามเนาะ
ครับ
ใส่หื้อแม่มัน
แม่มันตัวผู้
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ๆนั่น
ครับ
แม่มันสมอีกแล้วไป
ยังครับ
ยังบ่ขึ้นลูกประมาณจักเดือนเท่านี้ฮะ
มัน2 เดือนกว่า3 เดือนนะ
โอ้งามเนาะตัวแม่คือตัวเถิกล่ะ
แม่ครับ
โอ้ยมันอยู่ในโพดเนาะอีหล่ะ แต่ว่า คอกเฮานี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วขี้มันนี่เนาะ
ครับ
พอไปทำความสะอาดนี่บ่ได้แล้วมันแน่นมันติดแน่นแล้วต้อง รอมันแห้งมันหยัง เบิดฝนเบิดหยัง ตัดหญ้าให้กิน
อันนี้ให้กินซุมื้อ
ซุมื้อ
ครับ
โอ้จัดการได้ดีเนาะ ปลูกหญ้าแปลงหญ้าเต็มไปนำมัน แต่ว่าเลี้ยวมาโอ้มันคือบ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเที่ย บ่ทันได้ขายง่ายดอกติงัวนี่
ว่าสิขายงัวเถิกออกอยู่แต่ ท่านได้อยากขาย
เถิกโตอันสมนั่นบ่
บ่ซุ่มนี่ซุ่ม
โอ้ซุ่มอัน
กลางๆซุ่มแดงๆ
กลางๆน้อยๆอันซุ่มซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่
ซุ่มปีนี่ปีกว่า
ปีกว่าๆนี่
ครับ
ตั้งราคาไว้หลายปานใดท่านแม่นขาย
ราคาประมาณ 35,000 40,000เนี่ยแหละครับ
35,000 40,000
นี่ KF68 นะลูกแต่มันบ่ค่อยแดง เถิก
เถิกบ่นี่
ครับ
เอาคือได้แยกไว้ต่างหาก
เจ้ากินนมมันน่ะแม่ ซุ่มอยู่ในคอกหมูมันมักแย่งกินนม บ่เฮาบ่เฮา
เอาอันหญ้านี่เอามาไว้ใส่ให้มันกินนี่เอาไปทางนอกน้ำห้าง
ใส่ห้างมันเลย
โอ้ปล่อยเดี๋ยวนี้บ่หรือยังบ่ปล่อย
หอแล้วจังน้อยก็ปล่อยครับ
โอ้เกี่ยวซะก่อน
ครับ
เลี้ยงงัวได้ดีเนาะ เลี้ยงจากอัน งัวบ่กี่ตัว
นั่นแหละก็10ตัวนี่ละ
โอ้แม่นั่นงามเว้ยอันที่ว่าอัน
พอแม่พันธุ์ ได้ไหม
แดงจึ้งครึ่งนี่แม่นี่แม่ ขนาดหัวแต่ได้2
งามเด้
เดือนนึงเนาะ
ครับ2 เดือน แต่ว่าหนังหนาดีอีหลีแต่
เออ
เรียกพวกเป็ดเนี่ย
หนัง KF68 โอ้ยแต่เป็นไปยืนอยู่ไอ้อันนั่นเนาะอันขี้งัวเนาะอีหลาเอ้ย มันเข้าไปทายทั้งในบ่ได้
ของมันนี่
บ่ซนตัว
บ่
<laughs> บ่หวง
บ่ส่วนตัวนี่บ่ของลูก
<laughs> เออ ว้าพี่น้องมึงนั่นละงัวเพิ่น เต็มคอกอาญาเอาค้างไว้หมองเดียวกันเบิด คอกแม่แพ่ลูก หลายพี่น้องหลายเพิ่นจัดการ ระบบเพิ่นดีเนาะ
ครับ
โครงสร้างโรงเรือน เฮ็ดแปลงยงแปลงหญ้าไว้
ปกติสิกวาดขี้ออกไปกองไว้พี่ได้แต่ว่ามันหลายคน
ขี้มันหลายโพดมันเหนียวเนาะ
ครับ
คันเฮามีแกบมาผสมไข่อยู่ผสมมันจะเป็นพุยๆมันสิเฮ็ดง่าย
ครับ เดี๋ยวอันนี้
แต่ว่าแกบก็แพง
นี่นะตัวนี้ละงามผม
อีหลาเอ้ย ละ <laughs> ก็ยืนว่าแม่นอัน
ดังเนี่ยดัง
ติดกาวไว้แท้ลูกฮะทกบ่ออกบ่ ไอ้ลามาอะเบ มาย่างลูกพุ่นน่ะน้อยๆนึงพุ่นน่ะพี่น้องน้อยๆนึง นอนอิงอยู่น้ำอายพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยง้ออยู่นี่มัน
น้องคำคุณ
น้องคำคุณ เศร้ากลัวแปะใส่ตัวใดตัวใดโอ้ตัวพุ่น
เออใกล้สิออกแล้วนะดำ ครับ
ท้องหยดๆพุ่น
ครับ
ออกเรียนได้แล้วนี่
นี่แหละเดือนวันที่4นี่ครับ
วันที่10
วันที่4ใกล้สิถึงเดือนหน้า
อ๋อ มันสิบ่เลยไปอยู่บ่ฮึ
อย่ามันออกก่อนเด้อเพราะว่านุ่มมันไข่ครับ
อย่ามันออกก่อนแม่นบ่มันเป็นงัวแม่เก่าแม่
ครับ ครับนี่ลูกอะตัวแดงๆลูกแม่สาวตัวหันถัดมา ลูกเป็น
ได้จักโตละลูก
ตัวแรก
โอ้ลูกแรกบ่
ครับ
ลูกสองในท้องแต่ว่าเขายาวๆเนาะ
ครับ ครับ เหมือนซุมนี้กับลูกแรกได้ไหม นี่กับลูกแรกอันนี้ก็
อันแม่นอนอยู่นี่ก็ใส่ลูกแรกลูกเพิ่น
ลูกแรก
จักตัวใดเป็นตัวใดมันบังกันเนาะมันหลายโพด
ลูกเพิ่น
เป็นงัวพันธุ์เขายาวเนาะ
ลูกสาวอ่ะลูกสาวตัวแดงๆนี่แหละ
ตัวใดเฒ่ากว่าหมู่
เขาก็มู
แม่คอกแม่รับ
น่ะตัวนอนอยู่หั่น ลูกสี่ ตัวเถิกใหญ่น่ะกับลูกเพิ่นเด้
โอ
ที่ไว้สม้หั่น
โอ้ที่เอาไปส่ง
แล้วก็ตัวนี้ที่หันหน้ามาตัวนี้
เอออันนี้เธอขึ้นแม่นี่หันหน้ามานี่
เถิกครับ
เออเธอ
แล้วก็ตัวแดงที่อยู่กลางๆหมู่น่ะ
เออ
กับลูกเพิ่นสี่ตัว
อันไซตอนนั้นที่ว่างัวเมียราคาแสน ที่มันได้ลูกวังปีกายนี่แหละที่อยู่เทิงบ้านนั่น
โอ้ก็อันนี้นะแสนตัวนี้
ที่พอเล่าอัน ให้เบิ่งน่ะมันโตใดนอ
ตัวนี้นะแม่ ตัวนี้
แม่นอยู่บ่
ครับเดี๋ยวมันออกลูกออกตัวคอยกินนมพร้อม
แม่นอยู่บ่หำ
ครับ
นี่บ่ลูกเพิ่น
ครับอันนี้ แต่ว่าเป็นลูกสองเด้ลูกแรกของเพิ่นตัวใหญ่อยู่หั่นน่ะตัวนอนอยู่หั่นน่ะ
ตัวนอนเห็นเออเห็นตะคานบ่
ครับ
โอ้ยแม่นี่นะบ่ตีงคิงเลยนี่ มามักแท้นี่มางามแต่อีหล่ะบ่ตีงคิงเลย <laughs> พุ่นนะ <laughs>
ดื้อตัวนี้
เออ โอ้สิขายออกอยู่ตัวเถิกจงไว้แต่ตัวแม่
ถึงหลายตัวอยู่ดิ
ตัวมันหลายตัวตัวได้งามเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงงัวน่ะเพิ่น
มาไหม
ต่อยอดได้ดีเนาะจ้ะเนาะจากงัวนิดหน่อยเป็นงัวหลายๆสะสมมาเรื่อยปลูกหญ้าเฮ็ดแปลงหญ้าอยู่กับนี่เลี้ยงสำบายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวสำบายคักบ่ต้องไปเล่ร่อนหาเลี้ยงน้ำ
ปลูกหญ้าก็อยู่นี่ก็10กว่าไร่
10กว่าไร่
ครับ
ปาดหญ้า10กว่าไร่อ้อมไว้เบิดนี่ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงตัดมื้อละสองเที่ยบ่
ครับ
แต่ว่าคันบ่จำเป็นก็บ่ขายละติงัวนี่
ครับ
มันบ่มีแนวจำเป็นหยังเนาะเพราะว่า มันสมบูรณ์ไปเบิดแล้ว
ขายก็อันนี้ละหนึ่งสองสามตัวนอนหั่น
เออเขาเจ้าก็หาซื้องัวไปขุนเด้เดี๋ยวนี้ งัวเถือกซื้อไปขุน ขุนขาย บ่ติ่งคิงเลยอีหลาหน่อย เอางาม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 งัวเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยงัวก็บ่แม่นงัวไทยกีเด้มันเป็นงัวไทยกลางผสมเป็นไทยใหญ่
ประมาณ
ว่ามันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสมน้ำเสือ KF68 KF31 จัดการได้ดี สุดยอดสุดยอดของฟาร์มเพิ่น
F68
ยาวอาดลาด <laughs> ยาวอาดลาดได้จักเดือนละ
นี่ก็ซ้ำกันนะ2 เดือน3 เดือนนี่
โอ้ยสุดยอดเลย ปีนี้ได้จักโตละลูกงัว ว่าเป็น80พุ่นบ่
สามสี่ห้าห้าห้าหกตัว
ปีละห้าโตหกโต
แม่พันธุ์ก็เก้าตัวแต่ว่ามันบ่ได้พร้อมกัน
ลูกบ่ได้พร้อมกัน งามงาม